โอ้โหมาม่าอะไรคะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกด
วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวจักรยานไฟฟ้าคันใหม่ของครอบครัวเรา
ว้าวยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ค่ะ ยี่ห้อ DYU รุ่น D2F นะคะ
โอ
อ้ย่างที่หลาย ๆ คนรู้เนาะว่าเราย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่หลังนี้ ซึ่งเข้าซอยมาค่อนข้างลึกนะคะ บางทีแม่แอนก็อยากจะไปแบบซื้อของปากซอยกินบ้าง หรือจะน้องเกดอยากจะไปเซเว่นปากซอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ถ้าจะให้ปั่นจักรยานธรรมดามันก็เหงื่อ
เนี่ย
เหนื่อยแล้วก็ร้อนมากเลยค่ะ
แตกไม่สมศักดิ์ศรีคุณนายมันร้อนมากค่ะ เพราะอากาศเมืองไทยนี่มันไม่ไหวจริง ๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่แอนจะมารีวิวให้ฟังว่าฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงมีอะไรที่ดียังไงนะคะ เดี๋ยวเล่าให้หมดเลยไปพร้อมแล้วดีกว่าค่ะเอามาหนีก่อนนะคะ ขอปั่นเล่นก่อนค่ะเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง
โอ้โห มาจักรยานไฟฟ้าวิ่งเร็วจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มันวิ่งเร็วถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ แถมรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัม อ้วนๆอย่างป๊าป๊านะ นั่งสบายเลยล่ะ
เอ้ย <laughs> มีพลาดจริง
ใช่เหรอคะมาม่าแต่ว่าหนูยังมีคำถามหนึ่งค่ะ
ค่ะ
จักรยานไฟฟ้ามันก็ต้องชาร์จสิคะมันชาร์จยังไง
ถูกต้องชาร์จ 3-4 ชั่วโมงต่อครั้งนะคะ สามารถวิ่งได้ยาวๆถึง 45 กิโลเมตรเลยค่ะ
โอ้
สนใจไหมคะน้อง
แล้วหนูขับได้บ้างไหมคะมาม่า
ขับได้สิคะ แต่หนูต้องวิ่งตามมาให้ทันก่อนนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆบอกว่าวิ่งตามไม่ทัน ใจเย็นๆ
ขับได้ทุกคนขับได้ทุกคนในครอบครัวจริงๆนะตั้งแต่ว่าน้องเกดนะหรือว่ามาม่าหรือป๊าป๊าก็ได้เพราะว่าจริงๆมันมีฟังก์ชันในการปรับเบาะด้วยซึ่งมันง่ายมากนะคะในการทำบางทีก็เราต้องการปรับสูงปรับต่ำเนี่ยมันก็ทำได้นี่ นอกจากปรับระดับเบาะได้นะคะคันนี้นะคะมันยังเหมาะกับครอบครัวเรามากเพราะเราครอบครัวเดินทางใช่ไหมมันสามารถพับเก็บได้เล็กมากแล้วน้ำหนักเบาค่ะประมาณแค่17กิโลนะพับขึ้นรถได้เลยเดี๋ยวมาดูวิธีการกัน
โอเคค่ะ
น้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็พับเก็บได้เล็กดีกระทัดรัดก็สามารถพกพาขึ้นรถไป ทีนี้เลยไปทริปต่างจังหวัดไปขี่จักรยานเล่นก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเนาะจักรยานคันนี้นะคะก็ราคา 20,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะก็สามารถไปสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจโมโนวิวนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวคงมีคลิปสนุกๆให้ดูกันนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ เอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย